สมานวีระวัทยะท่านพลนิสมานี่สมัยนั้นท่านเป็นร้อยโทแล้วก็ท่านไปรบสมัยเอเชียบูรพาไปเคียงตุงแตตอนรบไม่ตายดันไปตายที่ตอนป็งไคพอตายแล้วเขาก็กลับไปเก็บเพื่อห้องโปดไม่ห้องอะไรก็ห้องโปดภาษาอะไรในห้องโปดเนี่ยห้องเก็บซบ แล้วตามความรู้สึกตามที่กเขาไล่ฟังในหนังสือนั้นว่าเวลาท่านตายท่านออกมาจากร่างก็เหมือนเหมือนที่อาตจะมาออกแต่ว่าท่านอย่าแต่งตัวเช่งวับมาเ,เราเราไม่มาได้ถามเจอท่านก็มาได้ถามออกมาแล้วท่านก็ไปหาผูบา้บังคับบัญชาไปหาเพื่อนแบบเดียวกันแล้วก็ไม่มีใครก็พูดด้วย ท่านก็เลยตัดสินใจว่าไม่มีใครพูดโดยก็ช่างท่านก็ไปหาเมียที่กรุงเทพดีกว่าท่านก็ตั้งใจเดินทางมาไม่ทันจะถึงครึ่งทางกันมัน้งก็ปลายกฏว่าพอเดินคล้อยมานิดหนึ่งจุดหนึ่งมีเสียงคนเรียกว่าลูกสมานไปไหนลูกมาหาพ่อก่อนท่านเหลียวหลังไปดูปลายกฏว่าเจอนายทหารคนคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนนายทหารสมรัยโบราณ พอมาหาพ่อนี่มะพ่อมาคอยลูกอยู่นานแล้วเนี่ยว่ากันตามหนังสือนะแล้วก็ทั้งก็ตามไปเป็นว่าเวลาตามไปท่านผู้นั้นนําไปสนักขพระยญายมแต่ก็บอกว่าตามหนังสือเขียนบอกว่ามีคนคอยการพิพาทสายอยู่เยอะแล้วเห็นเพื่อนคนหนึ่งเป็นนายทหารด้วยกันเป็นร้อยโทกําลังรอการสอบสวนอยู่ สำนักนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทคนที่มาที่นี่มันหมายความลงนรกทุกคนถ้าตอบความดีได้ใด้ไปสวรรค์เหมือนก,กับเป็นการสอบสัมภาษณ์แล้วก็ตอบมาท่านบุญนั้นก็นาเขาไปหาพยายมพยายมก็ตามที่เราเล่เาสู่กันฟังนั่นแหละไม่ต้องพูดกันมากเวลามันน้อยไปถึงท่านท่านก็บอกว่าที่ให้มาเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าจะเอามาเก็บไว้เลยจะให้รู้แล้วว่าสภาพของความตายจรินแล้วมันไม่มันไม่สูญถ้าทําความดีก็ไปรับผลของความดีถ้าทําความชั่วก็ไปรับผลของความชั่วแล้วท่านก็สั่งคนให้พาไปในสถานที่ต่างๆที่เขาสร้างความชั่วมารับทุกข์ทรมานแบบไหนแล้วก็พาไปดูเทวดาที่มีความสุข ้ตอนนี้รู้สึกว่าท่านบอกว่าชื่นใจมากแล้วต่อมาภายหลังเมื่อเวลาพอสมควรท่านก็ให้กลับพอกลับฟื้นคืนขึ้นมาแล้วในโอกาสต่อมาภายหลังท่านก็มีโอกาสติดต่อกับสนักขอนพายายมตลอดเวลาท่านไปได้เป็นปกติไออารมณ์แบบนี้รต่บรดายาโยมพุทธบริษัทมันแปลกว่าคนที่ตายแล้วกลับมาฟื้นเนี่ย มันกลับไปติดต่อที่เดิมได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเท่าที่เห็นความเห็นอัตมานะว่าเพราะกำลังใจเขาไม่นคงเขาแน่ใจก็คือตัวสมาธินี่เองตัวสมาธินี่อะไรกับตัวของตัวบั่นคงคือตัวแน่ใจแล้วต่อมาท่านพลตรีสมานมีระบัทิยะท่านก็ไปขอวิชาต่ออายุมาจากสำนักขมพยายมตนก่อนที่จะต่ออายุท่านต้องไปถามก่อน ถ้าถามว่าการจะต่อยุคนี้จะต่อได้ไหมเพราะว่าทางสนักน้องบอกบอกว่าต่อได้แต่ต้องใช้อะไรบ้างจะต่อได้กี่วันกี่เดือนกี่ปีท่านบอกมาเสร็จแล้วเป็นการต่อคนที่ใกล้จะตายหลายคนผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าถึงเวลานั้นก็ต้องตายแล้วต่อมาท่านก็ศึกษาวิชาอันหนึ่งคือเรียกวิญญาณคือคนที่ตายไปแล้ว ให้มาเข้าคนใดคนหนึ่งได้แต่การเรียกมาเข้าก็ไม่จํากัดคนให้คนนั่งอยู่แล้วก็นึกถึงคนตายท่านใช้คาถาภาวนาครู่หนึ่งวิญญาณของคนที่ตายไปนั้นอาจจะมาเข้าคนใดคนหนึ่งในจํานวนหลายๆคนที่นึกชื่อคนตายนั้นจะเป็นคนใดก็ได้แล้วเมื่อมาแล้วก็พูดตรงกระตามความเป็นจริงทุกอย่างแล้วต่อมาท่านพลตรีสมานวีระบัทยะ ท่านก็เป็นนักเจริญสมถภาวนาที่เชี่ยอวอัตมาเชื่อนะเชื่อว่าพบท่านนะ่ะท่านพูดเนี่ยมตรงความจริงทุกอย่างอัตมาขอยืนยันว่า้าวาบังเอิญมันจะพลาดไปจะหาว่าเป็นคนบ้าก็ต้องบ้าเสมอกันแล้วคนที่ตายไปแล้วกลับมาพูดเรื่องตายนี่โดยมากเขาจะหาว่าบ้าเวลาคุยกับท่านนิ่งก็ชี้หน้าไปตามพวกเพื่อนในพลต่าง ว่าไอ้บ้าพวกนี้นะครับมันหาว่าผมบ้าเวราปกติมันก็ว่าไอ้หมันบ้าไอ้หมันบ้าแต่เวลามันต้องการจะรู้อะไรจะมามันก็เรียกอาจารย์หมันใช้ท่านไปติดต่อให้ท่านไปถามพอท่านคุยกันมาถึงก้ความเป็นจริงที่อาตมาผ่านมาอาตมาก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้พบมาแล้วขอยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงท่านก็มีกําลังใจ